อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งหรือหกทับสองที่น่ารักนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ อยู่กับคุณครูโหน่งนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นป .หก นะครับวันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะครับ นะครับ เราจะขึ้นบทที่เจ็ดนะครับคือเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับ นะครับคุณเพราะฉะนั้นนักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสองนะครับของนักเรียนนะครับ อ่านักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับให้หาให้นักเรียนหาขนาดของมุมภายในที่เหลือ และระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับ โดยพิจารณาจากขนาดของมุมอ่ะนักเรียนติดไว้นะครับ มีสาม keyword ที่เราต้องดูนะครับ คือขนาดของมุมภายในนะครับ และก็ชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับ และพิจารณาจากขนาดของมุมอ่ะนะครับ นักเรียนมาดูนะครับ ขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีขนาดรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย รวมกันทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับจำให้ขึ้นใจนะ ข้อที่หนึ่งนะ keyword ที่หนึ่งที่เราทบทวนนะครับอ่าทีนี้ถ้าพิจารณาจาก มุมของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เราจะสามารถแบ่งรูปสามเหลี่ยมออกได้เป็นสามชนิดคือ หนึ่ง สามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ หมายความว่ามีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะครับ สามเหลี่ยมชนิดที่สองคือสามเหลี่ยมมุมฉาก หมายความว่ามีเพียงหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉากนะครับ อันนี้นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ อันนี้คือการทบทวน และสามเหลี่ยมชนิดที่สามคือสามเหลี่ยมมุมป้าน หมายความว่ามีเพียงหนึ่งมุมที่เป็นมุมป้าน อ่ะนักเรียนย้อนกลับมาดูนะครับ แบบฝึกหัดนักเรียน นะครับ คำตอบที่หนึ่งที่นักเรียนต้องตอบคือ มุมที่เหลือนะครับ มีขนาดกี่องศา นักเรียนก็นำมุมที่เขาให้มาสองมุมนะครับ คือ ห้าสิบห้าและหกสิบห้า มาบวกกันนะครับ ซึ่งได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง ลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบที่ได้มา เหลือเท่าไหร่ครับ เหลืออยู่หกสิบองศานั่นเอง ก็คือหมายความว่ามุมนี้จะเหลืออยู่หกสิบองศานะครับนะ ไม่ยากนะครับ ส่วนคำตอบที่สองนะครับ คือเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดถ้าพิจารณาจากขนาดของมุมนะครับ มันก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เพราะมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะครับ มีขนาดไม่เกินหกสิบองศานะครับ ส่วนอีกข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก นักเรียนทำเองนะครับ ให้นักเรียนดูดีๆนะครับ ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับ นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ ไปที่หน้าที่ สามสิบสาม นะครับ ข้อที่สอง เขาบอกว่า วัดความยาวของด้านและระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด โดยพิจารณาจากความยาวของด้าน อ่า สอง keyword นะครับ รูปสามเหลี่ยมชนิดใดถ้าพิจารณาจากความยาวของด้านนะครับ อ่ะ นะครับ คุณครูทบทวนให้นะครับ ถ้าพิจารณาจากความยาวของด้านนะครับ ก็จะสามารถแบ่งสามเหลี่ยมออกได้เป็นสามชนิด นะครับ สามเหลี่ยมชนิดที่หนึ่งคือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ หมายความว่า มีความยาวทั้งสามด้านยาวเท่ากันนะครับ สามเหลี่ยมชนิดที่สองนะครับคือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับหมายความว่ามีความยาวทั้งสามด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันนะครับดูดีๆนะ อย่างนี้ยาวไม่เท่ากันอันนี้ยาวเท่ากันนะครับ และสามเหลี่ยมชนิดสุดท้ายนะครับคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วหน้าจั่วนะครับหมายความว่ามีเพียงสองด้านที่มีความยาวเท่ากันนะครับอันนี้นักเรียนก็เรียนมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปที่แบบฝึกหัด นักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดของนักเรียนนะครับวัดในแต่ละรูปนะครับถ้ามัน ตรงกับความหมายหรือนิยามของรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนักเรียนก็ตอบลงไปนะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งสองหน้าเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ ลงนะครับ ในลิงก์ที่ครูให้นักเรียนส่งงานนะครับให้นักเรียนเขียนชื่อเลขที่ชั้น รายวิชาให้เรียบร้อยนะครับและคุณครูจะมาตรวจนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดของคุณครูและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับเจอกันในชั่วโมงถัดไปครับสวัสดีครับ